บอองอบอง
งอบอง
แล้วบอไปไหนบอ บอองอบอง
งอบอง
แล้วบอใบไม้ไปไหนล่ะ บอองอบอง อยากคุยกับบองอีกไหมเอาไหมคุยเปล่าคุณครูจะได้เรียกบองมา มาไหมไหนบองมานี่หน่อยเร็ว
มาแล้ว
เอามาแล้วเหรอบอง น้องปหนึ่งคิดถึงบองไหมคะ
ถึงบองไหมคะ
น้องปหนึ่งคิดถึงบองไหมคะ
หนึ่งคิดถึงบองไหมคะ
แล้วคำว่าน้องไปไหนล่ะ
ไหนล่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ น้องปหนึ่งคิดถึงบองไหมคะ
น้องปหนึ่งคิดถึงบองไหมคะ
แล้ววันนี้บองมาทำไม
บองมาทำไม
บองจะมาสอนน้องปหนึ่ง
บองจะมาสอนน้องปหนึ่ง
ทบทวนสระ ทบทวนสระ
สระ
ทบด้วยทบทวน ค่ะ คุณครูเอาบองไปเก็บก่อนนะ ถ้าบองอยู่นี่ฟังไม่รู้เรื่องแน่ๆเลย
ไปเก็บก่อนนะ ถ้าบองอยู่นี่ฟังไม่รู้เรื่องแน่ๆเลย
ว่าตัวเองก็เป็น ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่ จ้า วันนี้มาทำอะไรกันคะ ทบทวนสระทั้งหมดเลย
คุณครูคะผมจำไม่ได้แล้วค่ะ คุณครูคะหนูจำไม่ได้แล้วค่ะ
ใครเป็นอย่างนี้บ้างจำไม่ได้หมดแล้วสระอะอยู่ไหนสระอาอยู่ไหนจำไม่ได้หมดแล้วมาทบทวนวันนี้ มาทบทวนกันมาแล้วนักเรียนดูในกระดานดีๆนะ วันนี้เราจะทบทวนสระทั้งหมดนะคะมาเริ่มที่สระตัวที่หนึ่งเลยสระตัวที่หนึ่งเลย คือสระอะไรคะจำได้ไหมที่เราท่องประจำอ่ะอาอีอีอืออือสระตัวแรกคือสระอะ สระ อะสระอะต้องวางอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะวันนี้คุณครูจะพูดสระที่มันยังไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วคุณครูจะใช้ออ่างเป็นพยัญชนะต้น เป็นเสียงที่นำตัวสระนะคะ วันนี้คุณครูจะใช้ออ่างเป็นพยัญชนะต้นสระที่หนึ่งคือสระอะ เราใส่ออ่างเข้าไป สะกดค่ะออะอะออะอะออะอะออ่างต้องอยู่ข้างหน้า แล้วสระอะต้องอยู่ข้างหลังสระอะต้องวางข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะออะอะออะอะ ได้นะออะอะ ได้ไหมคะเอาอ่านพร้อมกันออะอะออะอะต่อไปสระตัวที่สองสระอา สระอาก็ต้องวางข้างหลังข้างหลังเหมือนกัน แล้วก็เอาออ่างมาใส่สะกดพร้อมกันออาอาออาอา อะกับอามาแล้วสองตัวแล้วนะอะอาออาอาอ่านได้ไหมคะออาอาสระอาเป็นสระที่ง่ายที่สุดแล้วสระอะไปแล้วสระอาไปแล้วต่อไปสระอะไรคะ สระอิ สระอิสระอิต้องวางอยู่ข้างบนข้างบนพยัญชนะนะคะเราจะไปวางข้างล่างได้ไหมไม่ได้วางข้างหลังได้ไหมคะไม่ได้ต้องวางข้างบนออิอิสะกดพร้อมกันออิอิ ออิอิได้นะคะสระอิมีหางไหมไม่มี มีวงกลมไหมคะไม่มีสระอิแบบนี้นี่คือสระอิจำได้ใช่ไหมคะสระอิต้องวางข้างบนไปแล้ว3แล้วนะ3แล้วนะอะอาอิต่อไปตัวที่4ตัวที่4สระ อีสระอีสระอีก็ต้องวางอยู่ด้านบนสระอีมีหาง1เส้นสระอีเอาใส่ออ่างเข้าไปออีอีออีอีได้นะคะออีอี4สระแล้วอะอาอีอีต่อไปเป็นสระอะไรคะ สระอึ สระอึสระอึต้องมีอะไรบนหัวนะ สระอึต้องมีวงกลมสระอึต้องมีวงกลมอยู่ข้างบนสระอึแล้วก็ใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าออึอึ สระอือสระอือมีหางสองเส้นแต่สระอือเมื่อไม่มีตัวสะกดต้องเรียกใครมาด้วยออ่างฮัลโหลฮัลโหลออ่างอยู่ไหมจ๊ะออ่างมาแล้ว นี่คือสระอือแล้วใส่พยัญชนะต้นไปข้างหน้าวันนี้เราใช้ออ่างหมดเลยใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าออืออือออืออืออ่านก่อนออืออือต่อไปสระตัวนี้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอันนี้คือสระอุสระอุสระอุใส่ออ่างเข้าไปอ่านว่าออุอุ ออุอุสระอุได้นะคะ อุคำนี้อ่านว่าอุ คำนี้อ่านว่าอุต่อไป สระต่อไปสระ อูสระอูก็ต้องวางอยู่ข้างล่างสระอูใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าออูอูออูอูคำนี้อ่านว่าอู อู อู ได้นะต่อไป อ้าวสระต่อไปอันนี้ นี่คือสระอะไรคะสระเอะ สระเอะเอกับอะเรียกสระเอะใส่ออ่างเข้าไปอเอะเอะอเอะเอะอเอะเอะคำนี้อ่านว่าเอะอ่านว่าเอะ เอาผ่านสระเอะสระตัวต่อไป สระ เอสระเอสระเอต้องอยู่ข้างหน้าสระเอมีตัวเดียวต้องอยู่ข้างหน้าใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอเอเออเอเอคำนี้อ่านว่าเอ เอ เอต่อไปสระตัวนี้ใครจำได้บ้างอันนี้คือสระอะไรคะสระอะไรนะ สระอะไรนะสระอะไรนะคะสระแอะสระแอะมีแอกับอะเรียกสระแอะสระแอะสระแอะใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอแอะแอะอแอะแอะอ่านว่าแอะอ่านว่าแอะได้ไหมคะอ่านก่อนอ่านว่าแอะอ่านว่าแอะสระแอะต่อไปสระ สระแอ สระแอคล้ายๆกับสระเอใช่ไหมคะแต่มี2ตัวนะอยู่ข้างหน้าต้องวางข้างหน้าสระแอใส่ออ่างไปสะกดว่าอแอแออแอแออ่านว่าแอ แอสระ เพิ่งเรียนเลยสระเนี้ยสระอะไรคะสระโอสระโอสระโอมีโอกับอะสระโอมีโอกับอะใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอโอโออโอโออโอโอคำนี้อ่านว่าโอ โอ โอใครยังไม่รู้จักสระโออ้าวสระต่อไปสระเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เอาสระอะออกเหลือเป็นสระโอสระโอ โอ สระโอใส่ออ่างเข้าไปอโอโออโอโออ่านว่าโอโอโอต่อไปต่อไปต่อจากสระโอสระนี้อ้าวมาแล้ว3ตัว A R A R อะเรียกสระอ A R อะ A R อะรู้แล้วละเรียกสระออันนี้คือสระอใครยังจำไม่ได้ใครยังจำไม่ได้คะ A R อะเรียกสระออ้าวและใส่ออ่างไปพยัญชนะต้นสะกดว่าออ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 คำนี้อ่านว่าออ อเมื่อกี้อใช่ไหมต่อไปออ่างแบบนี้เราเรียกว่าสระสระอสระอสระอต้องวางอยู่ข้างหลังใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าออออออคำนี้อ่านว่าอ ออต่อไปสระนี้เพิ่งเรียนสดๆร้อนๆเลยมีไม้หันอากาศวอแหวนและสระอะเรียกว่าสระอวสระอวสระอวใส่ออ่างเข้าไปสะกดค่ะออวอวออวอคำนี้อ่านว่าอว อวอต่อไปสระมีไม้หันอากาศกับวอแหวนแบบนี้ตอบดังๆเลยสระอะไรคะสระอัวสระอัวสระอัวใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าออัวอัวออัวอัวอ่านว่าอัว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 ได้แล้วนะต่อไปสระต่อไปสระนี้ก็เพิ่งเรียนสดๆร้อนๆเลยสระอะไรคะมี a e ยอะ a e ยอะเรียกว่าสระเอียสระเอียใส่ออ่างเข้าไปค่ะใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอเอียเอียอเอียเอีย อ่านว่าเอีย เอีย ได้ไหมคะเอีย ต่อไปต่อไปต่อไปสระต่อไปขึ้นมา สระนี้ใครลืมแล้วเนี่ยสระนี้ตอบดังๆเลยสระนี้สระอะไรคะสระเอียเก่งมากสระเอียเอียมีเออียอเอนั่นเดินนำหน้าอีนั่นมาข้างบนยอข้อตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอมีเออียอเรียกสระเอียใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอเอียเอียอเอียเอียอ่านว่าเอีย เอียเอียได้นะคะสระนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่นักเรียนก็ต้องรู้จักไว้นะคะสระตัวนี้คุณครูจะบอกเลยตัวนี้มีเออือออะเรียกสระเอือ สระเอือใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอเอือเอือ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 อ่านว่าเอือ สระต่อไป สระนี้มี a อืออ a อืออ a อืออเรียกสระเอือสระเอือใส่ออ่างเข้าไปค่ะสะกดว่าอเอือเอืออเอือเอือ เอืออ่านว่าเอือเอือสระตัวต่อไป นี่มา3ตัวอีกแล้วมี a ออะ a ออะสระเออ่านเยอะเยอะสระเอจำได้ a ออะเรียกสระเอ a ออะเรียกสระเออ่านเยอะเยอะสระเอจำได้สระเอเอเอใส่ออ่างเข้าไปอเอเออเอเออ่านว่าเออ่านว่าเอ เอต่อไปเลยสระ สระมี a กับอเรียกสระเออเออแบบนั้นแหละเออเออสระเออ a กับอเรียกสระเออใส่ออ่างเข้าไปสะกดพร้อมกันอเออเอออเออเอออเออเออเรียกสระเออได้นะคะอ่านว่าเอออ่านว่าเออต่อไป สระนี้มีวงกลมข้างบนแล้วก็มีสระอาเรียกว่าสระอำสระอำสระอำใส่ออ่างเข้าไปออำอำออำอำออำอำอ่านว่าอำอำอำเดี๋ยวต่อไปสระ สระไอไม้ม้วนสระไอไม้ม้วนใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอไอไออไอไออไอไออ่านว่าไอไอต่อไปสระ ไอเหมือนกันแต่เป็นไอไม้มลายไอไม้มลายใส่ออ่างเข้าไปสะกดว่าอไอไออไอไออ่านว่าไอ ไอ ไอมาอีกมาอีกสระอะไรมาตามมา สระนี้มี a กับ r a กับ r a กับ r เรียกสระเอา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 ใส่ออ่างสะกดว่าอเอาเอาอเอาเอาอเอาเอาไอตัวนี้ นี่อ่านว่าอะไรคะป.1 ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะตัวนี้คือตัวรึหัวอยู่ด้านในนะคะเอาอ่านพร้อมกันรึ รึไม่ต้องใส่ออ่างนะรึรึ คำนี้เราจะใช้ต่อไปเมื่อเราขึ้นป.2 ป.3 ป.4 นะคะอย่างเช่นคำว่าฤดูฤดีนะคะแต่ป.1 ยังไม่เรียนก่อนแต่รู้จักได้ไหมได้ ตัวนี้อ่านว่าฤต่อไปตัว รือหัวอยู่ข้างในรือที่เราเคยอ่านรืออะไรคะฤาษีพระฤาษีใช่ไหมคะตัวนี้อ่านว่ารือรือต่อไป ตัวนี้หัวอยู่ด้านนอกเหมือนพอสำเภาเลยออกเสียงว่าลึเหมือนลอลิงนะลึ ลึสุดท้าย ลือ ลือ ลือมีสระอาหางยาวด้วย ลือหัวอยู่ข้างนอกเหมือนพอสำเภาไหนจำไม่ได้ทำยังไงคะฝึกค่ะทบทวนค่ะนักเรียนเปิดดูวิดีโอของคุณครูได้อีกนะดูซ้ำได้นะคะดูซ้ำดูแล้วดูอีกได้สระตัวไหนจำไม่ได้เปิดมาดูนะคะต้องจำให้ได้ทุกสระแล้วนะนักเรียนต้องแม่นอ่านให้เร็วอ่านให้ได้จำได้ทุกคำเราจะได้ไปต่อแบบง่ายๆนะคะแต่ถ้าเราขี้เกียจไม่ทบทวนจำได้ไหมจำไม่ได้อ่านไม่คล่องแต่ถ้าเราขยันทบทวนทุกวันทุกวันยิ่งสระไหนที่จำไม่ค่อยได้ทบทวนเยอะๆไม่ต้องกลัวจำได้แน่นอนถ้าเราทบทวนเยอะๆไปได้ยัง คุยกับน้องบองก่อนคุยกับน้องบองก่อนมาน้องบองมา มาแล้วเหรอคะ
แล้วเหรอคะ
บองร้องเพลงให้น้องป.1ฟังได้ไหม ได้นะ อ่ะบองร้องให้ฟังหน่อย บองจะร้องเพลงอะไร
Napenda Mungu kama navyopenda mama.
บองร้องเพลงอะไรอ่ะ
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
แล้วคุณครูฟังไม่ออก อ้าว
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
โอ้ยคุณครูเวียนหัวแล้ว คุณครูเวียนหัวกับเพลงบองอ่ะ แค่นี้พอนะบองนะ
นี้พอนะบองนะ
เออ เมื่อกี้บองนั่งฟังอยู่ตั้งนาน
บองนั่งฟังอยู่ตั้งนาน
บองจำสระอะไรได้บ้างคะ
สระอะ ระแอ ระโอ ระเอีย
โอ้ยเก่งมาก บองเก่งมาก
เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
เออ สระอิ สระอี สระอึ สระอือ บองเริ่มขี้เกียจแล้วไม่ออกคำว่าสระแล้วบองอ่ะ เออ นินทาบอง ได้ยินไหม ได้ยินไหม สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ แล้วสระไปไหนอ่ะ เออ สระแอะ สระแอ พูดสระด้วยค่ะ ที่แบบนี้พูดได้ สระ สระโอ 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 สระอ สระอ เอาตามใจบอง ตามใจบอง จ้า สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเออ สระเออ สระอำ สระอำ สระไอ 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 สระเอา สระเอา รึ รือ ลึ ลึ ลือ ป.1จ๋า
ป.1จ๋า
น้อง ป.1
ป.1
ชอบสระอะไรคะ
ชอบสระอะไรคะ
เออ บอง
บอง
ชอบสระอ เพราะว่า ชื่อบอง มีสระอ บอองอบอง
บอง
เออ ชื่อตัวเองสะกดให้ถูกสิ บอ
ชื่อตัวเองสะกดให้ถูกสิ บอ
บอองอบอง
องอบอง
แล้วบอไปไหน บอ บอองอบอง
องอบอง
แล้วบอใบไม้ไปไหนล่ะ
บอใบไม้ไปไหนล่ะ
เออ บอองอบอง
บอองอบอง
เออ นั่นแหละชื่อตัวเอง เขียนให้ถูก
ชื่อตัวเองเขียนให้ถูก
บอองอบอง
บอง
บอองอบอง
บอง
บอองอบอง
องอบอง
แล้วบอด้วย บอ บอองอบอง
บอองอบอง
โอ้ยเก่งมาก บองเก่งมาก
บองเก่งมาก
เออ บอองอบอง
บอองอบอง
เออ ได้แล้ว บอง บองเขียนชื่อตัวเองเป็นแล้ว
ตัวเองเป็นแล้ว
บอองอบอง
บอง
เออ บองไปก่อนนะ
ไปก่อนนะ
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
เรียนนะคะ
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
เรียนนะคะ
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
ใจเรียนนะคะ
แล้ว ป.1ไปไหนล่ะ
ไหนล่ะ
ป.1ด้วย
หนึ่งด้วย
ป.1
หนึ่ง
ป.1
ป.1
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
ใจเรียนนะคะ
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
แล้ว ป.1ไปไหน
ไหน
คำว่า ป.1พูดด้วย
หนึ่งพูดด้วย
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
ป.1ตั้งใจเรียนนะคะ
เออ ชนะเลิศบองไปก่อนนะ
บองไปก่อนนะ
บ๊ายบาย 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 เออ ไป ไปยัง ไป
รู้สึกว่าบองเจ็บคอแล้วล่ะ บองจะต้องไปชาร์จแบตตัวเองให้มีแรงเยอะๆ แล้วเจอกันนะ ป.1 บ๊ายบาย
ไปพักผ่อนก่อนแล้วอย่าลืมทบทวนสระกันด้วย อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู สระทุกสระต้องจำให้แม่นๆ แล้วเจอกันค่ะ ไปแล้ว